หน้ามัน รูขุมขนกว้าง เป็นสิวง่าย ถ้าคุณมี สาม ปัญหานี้ ดูคลิปนี้ให้จบ วันนี้ SkinDecode ขอเปิดแฟ้มลับส่วนผสมที่เกิดมาเพื่อคนผิวมัน Niacinamide หรือวิตามิน บี สาม เหตุผลข้อที่ หนึ่ง มันช่วยควบคุมการผลิตน้ำมัน Niacinamide ไม่ได้ทำให้หน้าแห้ง แต่เข้าไปปรับสมดุลให้ต่อมไขมันผลิตน้ำมันออกมาในปริมาณที่พอดี ผลลัพธ์คือผิวจะดูมันวาวน้อยลงในระหว่างวัน เหตุผลข้อที่ สอง ทำให้รูขุมขนดูกระชับขึ้น เมื่อน้ำมันลดลงและผิวมีความยืดหยุ่นดีขึ้น ขนาดของรูขุมขนที่เคยทางกว้างก็จะดูเล็กลงตามไปด้วย และเหตุผลข้อที่ สาม มันช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรง ผิวที่แข็งแรงจะกักเก็บความชุ่มชื้นได้ดีขึ้น และลดโอกาสการเกิดสิว และการระคายเคืองจากมลภาวะ สรุปคือ คุมมัน กระชับรูขุมขน และทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น นี่คือเหตุผลที่ Niacinamide เป็นส่วนผสมที่คนผิวมันต้องมีติดบ้านค่ะ มีคำถามเกี่ยวกับ Niacinamide เพิ่มเติมไหม คอมเมนต์มาได้เลย และถ้าไม่อยากพลาดการถอดรหัสส่วนผสมตัวต่อไป กดติดตาม SkinDecode เลยค่ะ